ฝ้าอะไร
ฝ้าจากก่อสร้าง
แล้ว
สองแผ่นแล้วมันปึ้งปึ้งผมไปบินอ่ะแถวพระรามเก้าอ่ะจี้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 
แล้วโวยวายอะไรนี่โวยวายอะไร
โอ้โหเป็นไงฮะนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างเฟี้ยวนะครับอยู่ๆฮะผมไม่อยู่ร้านพอดีมีใครไม่รู้ฮะนี่ฮะนี่ขับรถมาเลยมาถึงบอกลงมาเลยเฮ้ยแม่งเรียกลูกน้องผมมาเน่มาเน่อยากติดเรื่องบอกไงนะอยากติดเรื่องไงเน่บอกไงเดินลงมาไง
บอกขอติดเรื่องหน่อย จี เค สองเก้าสี่
นี่เรื่องมึงออกไปไงเดินออกไปรับลูกค้าเลยในคลิปเดินไปรับลูกค้าเลยปั๊บ
ผมเดินปุ๊บ ทำอะไรครับพี่
นี่ทำอะไรกับพี่ยังไง
โช้คผมพังทำไมไม่เปลี่ยนให้ผม ยศสองเก้าสี่
ยังไง แล้วไงมันจะล่อมือเหรอ
ใช่พี่ลงมาก็ขึงขังเลย
ถึงขังเลยถึงเดี๋ยวยังไงถึงขังไงเดี๋ยวยังไงมือมือไง
โอ้ สุดทีหนึ่งแล้วก็
มือ
โช้คพังทำไมไม่เปลี่ยนให้ผม
นี่แล้วปั๊บเดินมาโวยวายแต่มันคลิปมันไม่มีเสียงไงคุณเห็นนะครับแล้วก็นี่ผู้จัดการร้านเลยเดินไปถามฮะนี่ยังไงครับอะไรครับ ไม่แล้วมึงมึงต้องจกข้าวเหนียวนะมึงจกข้าวเหนียวทำไมตอนแรกเห็นยืนอยู่แล้ว
ไม่ผมกินข้าวอยู่ แล้วมือผมมาเปื้อนก็เลยเช็ดก่อน
อ่า เพื่อน ไม่กูเห็นมีคนเดินถุงข้าวเหนียวถุงข้าวเหนียวมาให้
ก็ผมเอาเก็บไงพี่ผมกินข้าวอยู่นั่งกินข้าวกันอยู่ก็รอรถลูกค้า
อ๋อ คือไงเหนียวไก่
อ่า
คือเวลาคุยกับคนพวกนี้ต้องจกเหนียวไก่
ใช่พี่ยามวิดูเวลาแล้วยามวิกาลไงผมอยู่ข้าววันนี้ลูกค้าเยอะ
อ๋อโอเคแล้วไงสรุปใจความเขายังไงยังไงเนี่ยอธิบายดิ
สรุปใจความ
อันนี้อ่ะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแล้วคุยรู้เรื่องว่าเดี๋ยวคุณดูเอาแล้วกันแอง
จำได้ดิ
เลยนี่
ประมาณแบบสองสามสี่ห้าพี่
มาบอกว่าอะไรนะรถเนี่ย
เออ
กูนี่เริ่มไม่รู้เรื่องตามแม่งแล้วเนี่ย
แล้วโวยวายอะไรนี่โวยวายอะไร
มึงอยู่เหตุการณ์เปล่า
ใช่พี่คือว่ามาบอกว่า
ดูไปที่ดัง
ไอ้ไอ้โค้งตัวเนี้ยมันมีปัญหา
โช้คแล้วรถเข้ามาทำอะไร
เอารถมาซ่อมที่ว่าไอ้ล้อซ้ายอ่ะมันเปลี่ยนที่ว่าล้อซ้ายมันพับแล้วผมยกยกสไลด์มา
ฮะ
ยกที่ผมยกรถสไลด์มา
รถก็อะไรมาเหรอวะขอดูรูปรถหน่อย
ไม่มี
เอ้าไม่มีได้ไงเอามาซ่อมที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
เมาปะเนี่ย
ไม่เมาเอง
ไม่เมาแล้วโวยวายไหมอ่ะ
แค่มาบอกว่าไอ้โช้คซ้ายอ่ะ
เออ
ผมอ่ะ พี่กับผมอ่ะไม่ได้แจ้งกันว่าโช้คซ้ายมันรั่ว
โช้คซ้ายอะไรรั่วแล้วคุณรถมาทำอะไร
ไปเช็คที่ศูนย์ฮอนด้าที่
ไม่แล้วคุณเอารถมาทำอะไร
บางบัวมาแล้วเขาบอกว่าโช้คซ้ายอ่ะ เสียค่าซ่อม
เอาแล้วคุณเอารถมาทำอะไรผมถามว่าคุณเอารถมาทำอะไร
มาซ่อมล้อซ้ายมันเบี้ยว แต่คือว่าศูนย์มันตรงนะมันได้นะแล้วทีเนี้ยเสร็จตัวพี่แต่คือว่าความรู้สึกอ่ะ มันแบบว่า มันกระเทือนเกินไปอ่ะผมก็เลยเข้าไปที่ศูนย์ฮอนด้าเพราะก่อนเนี้ย
เออ
ก่อนที่ผมจะเข้าศูนย์ฮอนด้านะ
เออ
ผมไปบินอ่ะแถวพระรามเก้าอ่ะ
เออ
จี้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 
เออ
แล้วมันบินลงมาหาผม
อะไรบิน
ฝ้า
ฝ้าอะไร
ฝ้าจากก่อสร้าง
เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโช้ค
เปล่าพี่
แล้ว
เสร็จปั๊บ แล้วทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ย ก็ไปโดนอ่ะ โดนหาเรื่อง แล้วทีเนี้ยเสร็จปุ๊บนะ
อ่ะแล้วมันเกี่ยวโช้คเกี่ยวอะไรกับโช้คซ้ายที่ที่ที่บอกไม่แจ้งเกี่ยวอะไร
สไลด์มาซ่อม
เออ
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บอะ ผมก็ยกรถสไลด์มา
เออ
แต่คนกวนอ่ะ
เออ
ผมไปยังที่ศูนย์เขาบอกว่าโช้คซ้ายเสีย
เออ
ต้องซ่อมถ้าไม่ซ่อมมันคือต้องเปลี่ยนใหม่
แล้ว
ถ้าซ่อมพี่ซ่อมได้ไหม
ทำได้ สามพัน
เขาบอกผมห้าพัน
อ่าแล้วเมื่อกี้โวยวายที่อะไร
ในเรื่องของเรื่องอะผมกลัวว่าจะซ่อมไม่ได้
แล้วมันโวยวายอะไรเมื่อกี้
ว่าจะเปลี่ยน เจ ดับเบิลยู เป็น เอ ลินได้ไหมพี่
จะเปลี่ยนเป็นได้โวยวายอะไรเมื่อกี้ ฮะ โวยวายอะไรวะ ฮะ เฮ้ย
ผมไม่ได้เกินอะไรพี่
เมาวะเนี่ย มึงพูดอะไรวะ
ไหวเลย
แล้วไงแล้วมึงจะเอาอะไร เออกลับบ้านกลับไปดิ พวกใคร ไอ้เหี้ย ไปเลยขับรถออกเลย อะไรนะ อะไรนะ พูดเลยนะ
อ้าวนะครับฝากด้วยใครเป็นเพื่อนใครรู้จักบุคคลท่านนี้ ติดต่อผมมาหน่อยนะครับนะฮะฝากติดต่อผมมาหน่อยนะครับคุ้นๆแหละนะครับว่าเคยใส่สตัดกับผมไปสามปีที่แล้วแล้วก็เคยมาซ่อมชนด้านหน้าไปเมื่อสองปีที่แล้ว แต่เขาไปบอกว่ามีอะไรบินจากฟากฟ้าเขาเลยเอารถไปเข้าศูนย์มาเมื่อวาน แล้วศูนย์บอกโช้คหลังรั่วนะอันนี้คือที่จับใจความได้จริงๆนะแล้วเขาก็เลยมาบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้วทำไมไม่แจ้งเขาว่าโช้คหลังรั่วเขาก็เลยต้องไปซ่อมตั้ง ห้าพัน นะครับ โช้คหลังสตัดปรับเกลียวเนี่ยต้นละ สองพันห้าร้อย นะเออนะครับก็ฝากด้วยทำแบบนี้บุกคนอื่นบุกรุกคนอื่นตอนตีสองตีสามเนี่ยอันตรายนะครับพวกผมทำงานกันดึกทุกวันนะบางวันก็ตีสี่ตีห้าเมื่อคืนก็จบงานที่ตีสี่ครึ่ง อันตรายนะครับลูกน้องออกไปต้อนรับปกติเจอแบบนี้ก็งงเลยลงมาติดลงติดเรื่องหมอกมือนี่อย่างนี้ ตอนแรกนี่มืออย่างนี้เลย นะครับฝากด้วยเพื่อนใครหรือเผื่อมาเห็นนะครับผมผมฝากลงไว้เพราะว่า ใครคงรู้จักแหละนะครับก็ติดต่อผมมาหน่อยเผื่อเขาสั่งแล้วจะได้คุยกันนะครับเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงจะได้ดูแลกันไปแล้วก็จะได้ไม่โดนที่อื่นหลอกนะครับนะแต่บอกเลยนะ มาสุ่มสี่สุ่มห้าหน้าร้านผมเนี่ย อันตรายนะครับนะฝากด้วยนะครับหวังดีนะครับฝากเพื่อนๆเขาด้วย